สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนนะคะวันนี้แต่ก็มีข่าวดีมาบอกอีกแล้วนะคะสําหรับคุณผู้ชายหลายๆท่านที่รู้สึกว่าพอเราอายุเพิ่มมากขึ้นเนี่ยน้องชายของเราโอ้โหคุณขาไม่สู้มือแล้วอ่อนละทวยด้วยแรงเหมือนคนหมดเลี่ยมหมดแรงนะคะแล้วก็ยิ่งทําให้ความสัมพันธ์รักของแฟนของคุณเนี่ยมีปัญหาเพราะว่าเซ็กของคุณนั้น ไปไม่รอดนั่นเองนะคะวันนี้ต้ากเลยมีตัวช่วยดีๆนะคะที่จะมาแนะนําสําหรับคุณผู้ชายหลายๆคนด้วยเห็นไหมคะเห็นไหมคะเห็นไหมคะเขาอยู่ข้างหลังเราเนี่ยเองแต่ว่าถ้าเห็นไม่ชัดเดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆตัวนี้นั่นก็คือแทดานผลิตภัณฑ์นะคะ mountain bird coffee ซึ่งต้องบอกว่า mountain bird coffee ตัวนี้เนี่ยในหนึ่งซองเขาจะอุดมไปด้วยสมุนไพรหลากหลายชนิดเลยที่จะช่วยในเรื่องของการบํารุงฮอร์โมนทางเพศของคุณได้เป็นอย่างดีนะคะตัวนี้เนี่ยที่หลักๆนะคะ ก็คือจะมีสมุนไพรนะคะที่มีชื่อเรียกว่า ปาลาไหลเผือกแล้วก็กระชายดำนะคะรวมไปถึงเกากี้ด้วยต้องบอกว่าสมุนไพรหลกัหลกๆเนี่ยต้องบอกว่ามันจะช่วยในเรื่องของการบำรุงไปกระตุ้นฮอร์โมนทางเพศของเราทําให้เลือดของเราหมุนเวียนดีนะคะแล้วก็ทําให้เรารู้สึกว่ากระชุ่มกระชวยขึ้นนั่นเองนะคะและนอกจากนี้เนี่ยตัวน,นี้นะคะก็จะเข้าไปช่วยกระตุ้นก้นฮอร์โมนในร่างกายของเราทําให้ระบบภายในร่างกายของเราเนี่ยทำงานได้เป็นปกติแล้วก็ใครที่ มีปัญหาตรงนี้แต่ว่าคุณเนี่ยเป็นโรคเบาหวานอย่างที่บอกว่าไม่ว่าคุณจะเป็นโรคเบาหวานความดันไขมันในร่างกายคุณสามารถทานตัวนี้ได้เพราะว่า m n t a ท n Bird Coffee นะคะเขาจะ ให้ความหวานแทนน้ําตาลโดยการใช้ซูคารโลนนั่นเองไม่ต้องกังวลเลยค่ะว่าถ้ามีโรคเบาหวานเนี่ยคุณจะทานได้ไหมทานได้แน่นอนนะคะดังนั้นใครที่มีปัญหาตัวนี้อยู่เอาตัวนี้ไปชงดื่มได้เลยนะคะหรือใครก่อนที่จะเมคเลิฟกับแฟนสาวของคุณก่อนที่จะมีความสัมพันธ์ลักลึกซึ้งเนี่ยคุณสามารถชงดื่ม30นาทีก่อนมีเซ็กซ์นั่นเองนะคะง่ายๆเองนะคะแค่นี้ก็จะทําให้น้องชายของคุณที่ตายแล้วเนี่ย เขากลับมาฟื้นตัวสู้มืออีกครั้งหนึ่งแดงนะคะใครที่สนใจนะคะผลิตภัณฑ์โอ้โหเอาลิ้นออกไปทิ้งก่อนเลยผลิตภัณฑ์ m า u n t ท i n r i r d f o f f ต e ตัวนี้นะคะก็สามารถสั่งซื้อได้เลยค่ะ